จงกราวะบ่โปรดงั้นเนี้ยอนามีรถมอเตอร์ไซค์มาคันนี่มือมือนี่ Harley Davidson Street Bob 107หล่อนะหล่อคักแน่มือถ่อก็ได้นี่มือนู้นกล้องนู้นอย่างกล้องกระเท้อนายเอ้ยหล่อชนับหล่อชนับโมนี่ๆๆราคานี่นี่639,000บาทนี่บอกเอ้ยมาติงโมทันนี้ซอง Heritage Software 114นี่นี่ดำๆเลยนี่รถชนะมาเลยโม0นะหล่อนะ ว่านายเอ้ยโมติงยังวนี่เจ9 0 0สนาหเก้าันบาทเย <Yeah. S 1> อ้านายจัดออยติดมาคั้นนี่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 หกแสนห้าหมืับาทนี่เอออนะมาสลับเลมันติดมาคันไหเดยกกัจนะเยอีวนี่นี่เออนี่หมติงเด้อนายเอ้ย โทรโมเดอร์ศูนย์หนึ่งศูยศเดเ้ดอร์ยศอนายศลัวออยผมบองบองเดอร์สวัสดี